มาเติมสต็อกลูกปัดใส่กล่องกันค่ะวันนี้ได้ลูกปัดมาเต็มเลยนะคะ ลูกปัดอันนี้จะเป็นลูกปัดเม็ดถั่วนะทุกคนก็คือเขามีหลายสีพิงก็จัดมาเลยทุกสี
มี
ใครชอบพวกงาน diy เหมือนพิงบ้างไหมคะจะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยทุกคนต้องร้องโอ้โหแน่นอนเพราะว่าลูกปัดอย่างเดียวไม่พอนะทุกคนมันมีพวกอะไหล่น่ารักน่ารักเต็มเลยส่วนที่กำลังเทอยู่อันนี้นะคะ
ส่วน
พิงจะเรียกเขาว่าลูกปัดคริสตัลค่ะทุกคนเขาจะมีความแบบเหลี่ยมๆคล้ายๆคริสตัลนะคะแล้วคือมีหลายสีด้วยแล้วสวยด้วยรอบนี้พิงหมดค่าอะไหล่และลูกปัดไปเกือบหมื่นค่ะทุกคนมาต่อกันที่อันนี้นะคะ
รอบ
อันนี้จะเรียกว่าลูกปัดโลหะค่ะเขาก็จะมีหลากหลายสไตล์แล้วก็มีพวกตุ๊กตาเต็มเลยแล้วลูกปัดโลหะแบบนี้แพงมากนะคะ
แล้ว
บางอันก็ตกชิ้นละประมาณ 15 บาทเลยนะมาต่อกันที่ลูกปัดอันนี้ค่ะทุกคนภูมิใจนำเสนอเลยนะคะ
มา
พิงเรียกเขาว่าลูกปัดอลังการค่ะ คืออลังการจริงๆนะให้ทุกคนลองดูเอาเองนะคะ
อะ
ว่าน้องอลังหรือเปล่าค่ะ มีความเพชรเอ้ยมีความคริสตัลมีโบติดด้วยนะคะ อันนี้บางชิ้นตกชิ้นละประมาณ 20-30 ส่วนชิ้นนี้ก็คือ
ส่วน
number one เลยค่ะ น้องจะเป็นคล้ายๆแมงกะพรุนค่ะ คือน่ารักมากแล้วบางชิ้นเนี่ยแพงสุดก็ประมาณ 150 ค่ะทุกคนถามพิงนะคะว่าชิ้นไหนราคาเท่าไหร่เพราะว่าพิงก็จำไม่ได้เหมือนกันค่ะมันเยอะมากๆเลยแล้วคือที่ชอบที่สุดเนี่ยก็คือพวกอลังการแบบนี้แหละค่ะ
ยัน
คือน่าใช้มากใครอยากให้พิงพาไปซื้อหรือพาไปที่ร้านไหมคะจะบอกว่าพิงก็มีแหล่งอยู่ร้านนึงค่ะทุกคนคือเพิ่งเจอโดยบังเอิญเลยของก็ราคาดีด้วยนะคนดูชิ้นนี้สิคะไม่น่าจะใช่ลูกปัดแล้วมั้งคะน่าจะเป็นหนังสือมากกว่าเอาเป็นว่าใครดูคลิปนี้จบกดใจมานะคะเดี๋ยวคลิปหน้าพาไปซื้อ
มี ทุก